สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาส์มอยวอลเลย์วันนี้แอดได้รวบรวม สิบ อันดับแมตช์การแข่งขันลีกตุรกีที่มีผู้ชมสูงสุดนะครับ ซึ่งซาริเย่ติดอันดับไปถึง เจ็ด แมตช์เพียวบิมคือส่วนสำคัญจริงๆนะครับ ที่ทำให้แฟนๆชาวไทยติดตามกันจนยอดวิวพุ่งกระฉูดขนาดนี้ เยี่ยมมากๆครับ เรามาดูกันเลย อันดับหนึ่งล่าสุดนะครับ เอ็กซาซีบาซีพบวากิฟแบงค์ห้าแสนหนึ่งหมื่นวิว สอง ซาริเย่พบคารายอลาลี่ ห้าแสนวิว สาม เฟเนบาเช่พบวากิฟแบงค์ สี่แสนแปดหมื่นวิว สี่ เยเซยุตพบซาริเย่ สี่แสนสี่หมื่นวิว ห้า ซาริเย่พบเอ็กซาซีบาซี สี่แสนสามหมื่นวิว หก เฟเนบาเช่พบซาริเย่ สี่แสนวิว เจ็ด ซาริเย่พบนิลูเฟอร์ สามแสนสามหมื่นวิว แปด วากิฟแบงค์พบเฟเนบาเช่นะครับ สามแสนสามหมื่นวิว เก้า คารายโยลาลี่พบซาริเย่ สามแสนสองหมื่นวิว และอันดับสิบ โบลูนะครับพบซาริเย่ สองแสนเก้าหมื่นวิว ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลีกตุรกีและประธานสโมสรซาริเย่เองก็ปลื้ม เพราะพวกเขานะครับไม่คิดว่ายอดวิวจะดีขนาดนี้ การไปของสาวไทยในลีกตุรกีครั้งแรกครั้งนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ไปสร้างความประทับใจให้กับเขา เยี่ยมมากๆครับสาวไทย